สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราขอเปิดศึกไมค์ พาไปฟังข่าวที่ทำเอาประเทศเพื่อนบ้านบางคนถึงกับเหงื่อตก เพราะล่าสุด ประเทศไทยของเราขยับหมากสำคัญด้านความมั่นคง ประกาศเสียงดังฟังชัด ไทยผลิตอาวุธได้เองแล้ว ไม่ใช่เล่นๆครับ เรื่องนี้เริ่มจากการเปิดเผยโดยกรมสรรพาวุธทหารบก และสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ DTi ที่ร่วมกันเปิดสายการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ภายในประเทศอย่างเป็นทางการ ตั้งแต่กระสุนปืนใหญ่ ปืนกลเบา ปืนไรเฟิล ไปจนถึงเครื่องยิงลูกระเบิดครับ แค่ไหนกันเชียว ระบบการผลิตนี้ไม่ได้แค่ถอดแบบ แต่มีการพัฒนาเทคโนโลยีร่วมกับพันธมิตร เช่นเยอรมนี เกาหลีใต้ และอิสราเอล โดยใช้งบประมาณน้อยกว่าการนำเข้าเกือบ 30% แถมยังส่งเสริมการผลิตในประเทศ กระจายงานสู่อุตสาหกรรมไทย นับเป็นจุดเปลี่ยนเชิงยุทธศาสตร์ของกองทัพไทย แล้วกัมพูชาเกี่ยวอะไร ก็เพราะช่วงที่ผ่านมา ผู้นำกัมพูชาอย่างฮุนเซน เล่นเกมการเมืองร้อนแรง พูดพาดพิงถึงไทยอยู่หลายครั้ง ขู่บ้าง แขวะบ้าง พอข่าวนี้หลุดออกว่าประเทศไทยกำลังตั้งไข่เป็นผู้ผลิตอาวุธเอง บอกเลยครับ วงในจากฝั่งเขมรหน้าสั่นครับ เพราะอะไร เพราะไทยกำลังส่งสัญญาณว่า พึ่งใครก็ได้ แต่ถ้าไม่มีใคร ไทยก็สู้เองได้ ประเด็นเชิงยุทธศาสตร์ที่ต้องจับตา การพึ่งพาตนเองด้านความมั่นคง เป็นเป้าหมายที่หลายประเทศอยากได้ การส่งออกอาวุธในอนาคต จะเปิดประตูการทูตเชิงอำนาจ หรือ military diplomacy เส้นเลือดเศรษฐกิจใหม่ ผ่านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ อาจกลายเป็นหมุดหมายใหม่ของไทยในเวทีโลก สรุปแบบไทย ๆ ให้เข้าใจง่าย ไทยไม่รอใครอีกแล้ว จะสร้างจะยิง เราทำได้เอง เขมรต้องทบทวนใหม่ ถ้าคิดจะข่มหรือแขวะไทยแบบเดิมๆ เกมนี้ไม่ใช่แค่เรื่องรบ แต่คือเกมแห่งศักดิ์ศรี ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังข่าวเด็ดของเรา หากคุณชอบการวิเคราะห์ข่าวเข้มข้น สนุก มัน แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพราะศึกข่าวยังไม่จบ ศึกจริงอาจยังมา แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ